คุ้มไม่คุ้ม คุณจะยอมจ่ายแบงค์พัน5ใบ 5,000 บาท เพื่อได้ ID นี้ไหม ผลถาวรครบผลตื่นเกือบครบ และก็มีดาบคู่โอเด้งและอื่นๆ ที่สำคัญ game pass ครบทุกอย่าง อันนี้พี่ปิดร้านที่พี่ไปซื้อไว้นะครับ <laughs> ไม่ได้สปอนเซอร์ไง ถ้าใครแบบสนใจอยากจะเป็นสปอนเซอร์นะครับ ติดต่อมาได้เลย จริงๆ ID นี้นะครับผมขายอยู่ที่ 4,999 บาท แล้วก็เจ้าของร้านใจดีมากนะครับ พี่ต่อได้เหลืออยู่ 4,700 บาท ขอบคุณมากนะครับ พี่ก็โอนเงินไปเลย หลังจากที่พี่ได้ ID มานะครับ ทุกคนพี่ก็ไปเติม Robux อะไรพวกนี้มาเพิ่มนะครับ เพื่อที่จะแบบแต่งชุดตึงๆ แน่นอนนะครับแป๋มวัดดวงก็ต้องโทนสีแดงดำไปเลย ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกด1ไลค์1ติดตามให้พี่ด้วย มันกดฟรี ใครที่อยากจะเป็นเพื่อนในเกมกับพี่นะครับ อยากจะเล่นเซิร์ฟ VIP ของแป๋มวัดดวง กดสมัครสมาชิก VIP ของช่อง YouTube ได้เลยนะทุกคน เป็นการสนับสนุนให้พี่ทำคลิปสนุกต่อไปด้วย ทุกคนครับช่วยพี่เลือกหน่อยครับผม คือพี่ว่าอยากจะเติม Robux แต่ว่าพี่ยังเลือกไม่ได้เลยนะครับ ระหว่างชุดราชาโจรสลัด Pirate King โรเจอร์นะครับเหมาะกับพี่มากๆ กับชุดหนวดขาวร่าง OP ที่สุดนะครับ เนี่ยแบบมันแพงไง พี่เลยอยากให้คุณดูช่วยเลือกนะครับ อันไหนดีอะคอมเมนต์บอกพี่ทีดิ แน่นอนนะครับ คนดูที่มาดูคลิปนี้ก็จะได้รู้ว่า ID ที่พี่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ที่พี่เอาไปทำคลิป YouTube นะครับ ID นี้คือ ID หลักใหม่ของพี่เองเป็น ID ที่พี่ซื้อมานะครับทุกคน ส่วน ID เก่าพี่นะครับ เป็นอีกหนึ่ง ID ที่พี่มีก็เป็นสายเติมโยรุเหมือนกันนะครับ พี่ก็เก็บไว้ทำคลิปปั้นเลเวลอะไรเงี้ยเหมือนกันนะ มาอย่างแรกเราจะมารีวิวแล้วกันว่าคุ้มหรือไม่คุ้มให้คนดูตัดสินเอง ก็แพงเอาเรื่องอยู่นะเอาจริงแบงค์เทา5ใบเฮ้ยเดี๋ยวใครเข้ามาเซิร์ฟวี เฮ้ยมันลูกแคนใครวะเนี่ยเข้าเซิร์ฟวีพี่มา คือเราแต่งตัวเหมือนตึง มา อย่างแรกนะครับผมผลปีศาจที่พี่มีตอนนี้นะครับแน่นอนว่าครบอยู่แล้วว่า ไม่รู้จะซื้อผลไหนไปแจกคนดูดีนะก็ครบหมดอะครับมังกรเสือสิงอะไรมีหมดนะครับ ล่าสุดเห็นบอกว่าผลแก๊สจะเข้าใช่เปล่าพี่ก็ไม่มั่นใจนะครับ ส่วนตัวพี่อะพี่อยากให้แบบ พี่อยากให้รูผลของยางยืดลูฟี่อะเกียร์5เว้ยมามากๆนิกะนิก้า ถ้ามาเดี๋ยวพี่เริ่มเล่นเลยละกันค่าหัวนะครับโจรสลัดเราอยู่ที่ 4M นะคนดูลืมบอกก่อนเลยอันดับแรกนะครับหมัดนะจริงๆหมัดมีครบนะครับแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่าเปลี่ยนหมัดอะไรอยู่ตรงไหนเท่าไหร่เหมือนกันพี่ก็เพิ่งเริ่มเล่น Blox Fruits เหมือนกันนะครับ เงินม่วงอะไรพวกนี้ไม่ค่อยมีเยอะนะครับเงินม่วงต้องฟาร์มนะครับเงินเขียวมันฟาร์มง่ายไงเพราะว่าเรามี พาร์ทขั้นสูงนะครับเนี่ยเรามีแบบครบเลยครับทั้งแบบโอกาส drop คูณ2เร็วเรือนะครับเงินคูณ2มาร์ทคูณ2ดาบโยรุผลแจ้งเกิดอะไรเงี้ยเรามีหมดแล้วนะ มาดูกันที่ item เลยละกัน หลักๆนะฮะ ดาบคู่โอเด้งและก็ที่สำคัญคือดาบโยรุนะครับแล้วพี่ตีบวกหมดแล้วไงประเด็นน่ะเพราะว่าพี่ตั้งใจจะทำคลิปนักดาบอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับใครอยากให้คลิปนักดาบอันดับหนึ่งของเซิร์ฟกลับมาไวๆก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่องพี่ด้วย อันนี้ก็เป็นเคียวปีศาจนะดาบบิ๊กมัมอันนี้พี่ชอบมาก นะครับเพราะว่าดาบบิ๊กมัมเนี่ยดู skill ให้ดู skill ก่อนแล้วกันทำไมพี่ชอบ เหมือนในหนังเลยอะครับผมดูนะปาดไฟ พี่จะปาดไฟให้ดู ไปยังนี่ฮะอันนี้เราไม่ได้เอาอัพสายดาบมานะครับโอ้โห อย่างตึงโกะตึงโกะ มาครับผม เนี่ยถ้าเป็นผลเสือ นี่ครับผมความโกงผลเสือ นี่ครับเล่นสายผลมันก็จะตึงๆอย่างเนี้ยนะคุณดูต่อกันดีกว่าครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ดาบของใครพี่ไม่มั่นใจเหมือนกันมีโพไฟฟ้า PVP เขาจะใช้กันครับโพไฟฟ้า เฮ้ยเฮ้ย มาว่าการเปิดฉากต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ ปัง ขอไปก่อนละกัน ปังมาผม มาผม ปังมาผมโดนนะฮะโดนนะฮะ นี่ครับผมโดนหนังสติ๊กพี่ไปสิ นี่ครับผมความโกงผลเสือความโกงผลเสือให้ดูหน่อยแล้วกัน โอ้โหผลเสือเราจะเก่งสแปมนะครับคุณดู ปังเนี่ยครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะล่วง นี่ครับกลางอากาศกลางอากาศกลางอากาศ ยังไม่ล่วงครับผม ยังไม่ล่วงครับผม ปังฝันดีเห็นผีนะครับน้อง ประมาณนี้ครับผลเสือมันก็ยังเป็นโนหนึ่งอยู่ดี มารีวิว item ต่อดีกว่าครับดาบลิงโงคุอันนี้ถือว่าเท่นะพี่ว่า ดาบเซเบอร์ดาบแชง V2 พี่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะครับหอกคาตาคุริอะไรพวกเนี้ยดาบโยรุจิ๋วอันนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับ ที่สำคัญเรามีดาบแยกโอเด้งด้วยนะส่วน3ดาบโซโลพี่อยากจะทำคลิปอยู่เว้ยเดี๋ยวรอติดตามนะครับ3ดาบโซโลทำยากมากเพราะว่าเราต้องตามหาชายลึกลับนะครับพิมพ์อะไรวะพิมพ์อะไรในเกมมาวะ เอาใหม่เอาใหม่เยสดู มันไม่ยอมรับฝีมือพี่ว่ะ อย่างเงี้ยได้ครับผมคลิปนี้ถือว่ามา PVP บ้างแล้วกัน เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวพี่จัดผลมังกรให้เล่นให้คนดูดูหน่อยครับมีคนอยากเห็นพี่เล่นผลมังกรนะครับ ขออนุญาตเปิดก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ปังนะครับผมผลมังกรครับ มาน้องมาน้อง มาน้องมาน้องมาน้องโอ้โหผลมังกรแบบโคตรแรง มา ช็อตนี้คือแรงมากครับ ไปยังต้องยิงดักหน้าครับต้องยิงดักหน้าครับ โอ้โห นี่ครับเจอหมัดพี่ ปังเฮ้ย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  โว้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 มา ไปแบบเอ้ยเอ้า skill ทำไมมีแค่นี้วะปังโอ้โหแต่ว่ายิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับพี่ว่านะครับ คนนี้ก็โมจิฝึกหัดใช่ไหม โอ้โห ปังโดนไป 3,000 เฮ้ยแปลร่างเป็นมังกรแล้วว่ะทำอะไรได้ฮะ ไปยัง โอ้แตกเลยครับ ฝันดีนะครับน้อง เปลี่ยนร่างกลับคืนเลยครับชิวๆ เนี่ยครับความโกงอันนี้พี่อยากจะแนะนำคนดูนะครับเนี่ยกีตาร์ตอนนี้กีตาร์จานแดงที่ก็กำลังเก็บเวลอยู่นะครับคาบูชะอะไรเงี้ยนะยังไม่ได้มีโอกาสตีบวกเลยที่พี่อยากจะแนะนำคนดูก็คือ item ชิ้นนี้เว้ยเนี่ยนะครับใครแบบสายฟาร์ม มันแบบมันบวก stack ดีอะอยากให้ลองไปเล่นกันนะครับแต่ว่า item ตีบวกที่โกงที่สุดในเกมสำหรับพี่นะพี่รู้สึกว่าจะเป็นคาตาโคริครับเหมือน hack map เลยอะเอาจริงถ้าเราใส่ผ้าคลุมของคาตาโคริเนี่ยที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้นะครับ เราจะมองเห็นแบบศัตรูไกลขึ้นนะครับแล้วศัตรูไกลขึ้นนี่คือแล้วใครเข้ามาเซิร์ฟบีกูอีกวะเนี่ยใครที่แบบใส่เนี่ยนะครับผมจะมองเห็นศัตรูไกลแบบโคตรไกลอะครับน้องๆนะครับเป็นแบบ item ที่โกงชิบหายมาดูผลปีศาจติดตัวพี่นะครับเดี๋ยวพี่ว่าจะทำคลิปแบบว่าเราจะสุ่มห้องไป trade ผลปีศาจแจกคนอะไรเงี้ยอยู่นะเดี๋ยวรอติดตามนะครับมีผลชาโดว์2ผล ผลคุมะ2ผลนะครับผลไฟฟ้า1ผลฟีนิกซ์2ผลอันนี้แรง แล้วก็มีผลได้2นะครับผลพระมี1ผลสั่นมี2เพิ่งลงคลิปผลสั่นไปดูได้นะครับ มีนี่ด้วยไม่รู้อะไรเหมือนกันนะครับแม็กมาอันนี้พวกนี้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับพวกนี้แต่ว่าถ้าใครเล่น Blox Fruits ใหม่ๆควรจะมีนะครับผลโลเกลือก็คือผลแสงผลมืดแล้วก็ผลน้ำแข็งเอาไปฟาร์มได้ดีนะครับส่วน item ชิ้นอื่นก็ไม่เป็นราคาแล้วนะส่วนมากจะเป็นแบบพวก Robux อะไรเงี้ยมากกว่านะครับและที่สำคัญเร็วๆนี้พี่กำลังจะสร้าง clan นะครับผมสร้างกิลด์กลุ่มโจรสลัดเราอยากให้พี่ตั้งชื่อกลุ่มโจรสลัดว่ายังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับชื่อไหนถูกใจพี่เดี๋ยวมีรางวัลให้อ่ะ ส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมบอกพี่ด้วยกันว่าคุ้มไม่คุ้มนะ ฝันดีเห็นผีนะครับได้ค่าหัวมาฟรีๆ